สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมรุ่งอรุณวาไรตี้อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำกระถางเป็นกระถางซีเมนต์ครับเป็นกระถางทรงเตี้ยนะครับ ขนาด2เซนติเมตร คูณ36เซนติเมตรครับ นี่นะครับก็คือขึ้นแบบซ้ายนะครับผมจะใช้ไม้อัดเป็นเพจเป็น ตัวแบบด้านล่างนะครับผม แล้วก็ขึ้นแบบทราย หลังจากขึ้นแบบทรายเสร็จแล้วนะครับก็จะทาน้ำมันตรงไม้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ปูนซีเมนต์ติดนะครับผมก็จะผสมปูนซีเมนต์นะครับใส่กับ ขวดซอสแบบนี้เลยนะครับถือว่าเป็นการใช้อุปกรณ์ที่ผมว่ามันสะดวกดีครับผม เราก็จะราดน้ำปูนอันนี้เป็นปูนเพียวๆนะครับเป็นปูนผสมน้ำให้มีความเหลวขนาดนี้ครับเพื่อจะได้ สะดวกในการทำงานนะครับเมื่อราดน้ำปูนรอบแรกเสร็จแล้วก็ เตรียมเหล็กเลยครับเพื่อจะเสริมเหล็กนะครับทั้งขอบกระถางแล้วก็ก้นกระถางด้วยแบบนี้นะครับวางเหล็กให้เต็มเลยนะครับ นี่ฮะเมื่อวางเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำปูนทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลยครับผม ก่อนราดน้ำปูนเนี่ยก็ควรจะเช็ค ตำแหน่งของเหล็กที่เราเสริมเข้าไปก่อนว่าเวลาถ้าเราลูด ปั่นปูนในรอบ ถัดไปเนี่ยมันจะโดนเหล็กที่เราเสริมไว้ไหมนะครับเมื่อมั่นใจว่าไม่โดนแล้วนะครับ ก็คืออยู่ในช่องว่างหรือช่องของปูนซีเมนต์เนี่ยแล้วก็ราดปูนชั้นถัดไปได้เลยครับผม ก็เหมือนกันครับผมก็จะมีปูนอย่างเดียวครับจะไม่ผสมทรายนะครับผมหลังจากนั้นก็ เมื่อราดเสร็จแล้วก็ยกไปพักเก็บไว้นะครับรอปูนหมาดๆค่อยมาปั่นปูนนะครับผม ระหว่างนั้นผมก็ยกอีกถาดหนึ่งมาทำต่อเลยฮะอันนี้ก็คือจะเป็นถาดรูปทรงอิสระเลยครับผม เป็นถาดเหมือนกันนะครับ เมื่อแห้งเสร็จแล้วเราก็มาปั่นปูนเสร็จแล้วนะครับไอ้ถาดกลมเมื่อสักครู่นะฮะปั่นปูนก็ไอ้ตัวเกียงปั่นปูนเนี่ยก็จะอยู่ในชุดเดียวกับตัวปั่นทรายเลยครับก็คือจะทำจากท่อ PVC นะครับ ฝนตกมาพอดีเลยครับผมก็คงต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนคืนนี้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ใส่ขาเลยนะครับพอวันรุ่งขึ้นก็ยกมา ใส่ขานะครับทั้งถาดรูปทรงอิสระใบนี้นะครับ กำหนดจุดที่จะใส่ขานะครับอันนี้ก็จะใส่ขาเยอะหน่อยเพราะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะฮะอันนี้คือความยาว66เซนเลยนะครับ ถาดกลมก็เหมือนกันครับก็กำหนด นะครับเพราะว่ามันข้ามคืนมาแล้วนะครับผมก็เลยต้องกรีดเพื่อสร้างรอยเพื่อ ให้ปูนติดนะฮะเมื่อได้ตำแหน่งดีแล้วเราก็ ผสมปูนให้มีความเหนียวหนืดเลยฮะ ปูนอย่างเดียวครับกับน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็คความสูงของขาโดยการใช้แบบปั่นปูนเนี่ยครับที่เราทำไว้เนี่ยฮะ ดูความสูงได้ก็จะประมาณนี้นะครับคือให้ประมาณ แล้วหลังจากนั้นก็ยกไปเก็บครับรอให้ปูนหมาดนะครับปูน ให้เกือบแห้งนะครับถึงจะมาปั่นอีกรอบหนึ่ง ก็เหมือนกันครับ กระถางแบนใบนี้รูปทรงกลมก็มาทำเช่นเดียวกันเลยครับผม กรีดให้เป็นรอยแล้วก็ ทำพื้นที่ให้เปียกหน่อยนะครับ เพื่อปูนจะได้ติด อันนี้ติดแน่นมากเลยนะครับ หลังจากที่แห้งแล้วเนี่ยนะครับ แข็งเลยแล้วฮะ เหมือนหินเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เนี่ยฮะใช้เกียงตัวปั่นปูนนะฮะปาดเลยแล้วก็ด้านในแล้วก็กรีด ให้ได้ความหนาไอ้ถาดกลมนี่ผมจะทำขา3ตำแหน่งนะครับ เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ รอแห้ง พักไว้คืนหนึ่งเสร็จแล้วก็มาออกจากแบบได้เลยครับ นี่ฮะยกขึ้น แผ่นถาดรองขาวๆก็จะเป็นแผ่นกระเบื้องนะครับ ขนาด 60 x 60 นะครับ นี่นะฮะก็จะมาแกะออกเลย ที่ผมกำลังเคาะก็คือเป็นไม้ครับ นี่แกะออกได้เลยครับ เมื่อแกะออกเสร็จแล้วเราก็เอาทรายออกได้เลยนะครับ ทรายออกจากกระถางได้เลยนะครับ นี่นะฮะตักออกให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปขัดแต่งอีกรอบนึงแล้วก็ตำแหน่งรูเนี่ยฮะก็คือต้องไปทำเขาเรียกอะไรทำความสะอาดเพิ่มเคลียร์รูเพิ่มนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมจัดก้นกระถางเนี่ยอาจจะมีเศษปูนมาติดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราเจาะตำแหน่งไว้แล้วนะครับ จะมีทั้งหมด7รูนะครับ ที่ผมทำไว้ นี่คือเสร็จแล้วครับผมรอการขัดแต่งอีกรอบนึงนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อันที่จริงก็ทำไม่ยากนะครับ แต่ขานี่ควรจะทำให้พร้อมกันในขั้นตอนที่ก่อนจะ เสร็จงานนะครับผมแต่บังเอิญว่าในขณะที่ทำฝนตกมาซะก่อนแล้วก็มืดก็เลยหยุดพัก